เพื่อนรักตื่นแล้ว
คืออย่างนี้นะเมื่อคืนอ่ะฉันหลับไปทั้งทั้งที่หน้าฉันเต็มฉันไปออกงานมาแล้วฉันเมาเว้ยแล้วฉันก็หลับไปตอนทั้งแต่งหน้าขออินเสิร์ตภาพให้เห็นค่ะ หน้าเขียว
บูดบูดบูด ยังไม่อาบน้ำเลย
สิ่งที่ได้ทุกครั้งที่เมา ดูขาซูมเข้ามาเข่าแตกนี่ มอง เขียว เฮ้ยมันต้องอะไรเบอร์นั้นวะตอนนี้แกดูหน้าฉันดิ มันโทรมแบบ มันไม่มีเวลาดูแลเข้าใจว่ามันออกแต่งานอะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่า ฉันไม่เคยซื้อแบรนด์ไทยเพราะสารสกัดมาก่อนแต่นี่มี exosome technology ที่เขาไว้ฉีดหน้าที่คลินิกอะ Rejuvenate ที่ทำให้หน้าตึงกระชับรูขุมขนมิด hyaluronic acid สิบชนิด เฮ้ย อยากลองมันมีอีกอันนึงแต่กูจำไม่ได้พอเหอะจะให้จำไปมากกว่านี้ก็เป็นนักวิจัยแล้วเนอะอ่ะเขาเป็นอย่างนี้น้องชื่อว่า Monday Moist วันนี้จะไม่ลองใช้เซรั่มอะไรเลยอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าแค่ครีมกระปุกเดียวมันอยู่จริงๆเหมือนเดิมอะไรที่ติดที่ฝาเหมือนโยเกิร์ตอะมึงฝากูยังเลียเลยแล้วฉันไปอ่านมามึงรู้ไหมว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากนี่ก็เลยยอมลองซื้อตอนแรกก็แบบใช้ exosome เลยเหรอ ใส่เปอร์เซ็นต์น้อยแน่เลยเพราะสารสกัดมันแพงอีนี่รู้รู้มากเพราะว่าเอาตรงๆเราก็อยู่ในวงการสกินแคร์เนาะเราก็ต้องเลือกสารสกัดอะไรที่แบบให้ท่านผู้ชม texture อะมันเกลี่ยง่ายมันลื่นมัน smooth ไปกับผิวมันแบบชุ่มชื้นเข้าใจแล้วว่า hyaluronic acid สิบชนิดมันคืออะไร oh my god โอ้ อืม อืมคุณพี่คุณพี่เอาสารสกัดเลิศๆแบบนี้มาแบบ หนูชอบอะทาตรงคอด้วยคอเราจะได้ไม่เหี่ยว โคตรจะง่าย ชีวิตใช้มันง่ายมันก็ง่ายนะอย่าไปคิดมันมาก คือ เราไม่ออกกำลังกายก็ได้เราแค่อาบน้ำใหญ่เราก็เหนื่อยแล้วหวี ฉันก็จะใช้หวีแสนแพงของฉันนวดอย่างหัว มึงดูครีมดิครีมมันน่าตึงจริงนะเว้ยแบบ แล้วมันแบบชุ่มชื้นอะ รอดูเลย วันพรุ่งนี้ฉันตื่นเช้ามาจะให้แกดูหนังหน้าฉันว่ามันดีไหมมันฟูไหมเพราะว่าฉันลองมาแล้วฉันตกใจกับผลลัพธ์อยู่แต่ไม่ได้ถ่ายตอนนั้น โอ้ยหนังกำลังมันเดี๋ยวไว้ทำคลิปแล้วกันเนาะ เฮ้ย
想必裴郎君心知肚明。